สวัสดีค่ะ พบกับ Aksorn Learn กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เด็กๆพบกับครูโบในวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นป .หก กันเหมือนเดิมค่ะ อย่าลืมนะคะ เด็กๆอย่าลืมหยิบหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ป .หก เล่ม สอง ของอักษร หรือจะใช้อีบุ๊กประกอบการเรียนรู้ไปพร้อมกับครูโบก็ได้ค่ะ วันนี้ค่ะ ก่อนครูโบจะมาหานักเรียนเนี่ยค่ะ ครูโบก็ขับรถผ่านแถวแถวถนนพระรามสองค่ะ เด็กๆเคยผ่านกันไหมคะ อ่าแถวแถวจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยค่ะสองข้างทางครูโบสังเกตเห็นกองขาวๆสารอะไรก็ไม่รู้ขาวๆกองกันอยู่เต็มไปหมดเลย อย่างในรูปนี้เลยค่ะ อ่าถ้าใครๆเคยผ่านแถวๆถนนพระรามสองก็จะเคยเห็นใช่ไหมคะ เด็กๆตอบครูโบได้ไหมคะว่ามันคืออะไร อ่าได้ยินเสียงมีเด็กสมุทรสงคราม สมุทรสาครดูครูโบอยู่ตอนนี้ไหมคะ อ่าน่าจะตอบกันได้ใช่ไหมหรือนักเรียนคนไหนเคยขับรถผ่านแล้วก็เห็นแบบนี้ค่ะ ก็คงตอบกันได้ว่ากองสีขาวๆที่เรามองเห็นตอนนี้ค่ะ ก็คือเกลือนั่นเองใช่ไหมคะ ลักษณะของเกลือเนี่ยค่ะ ก็คือเป็นเกลือที่เกิดมาจากน้ำทะเลนะคะ ก็พื้นที่ที่เรามองเห็นตอนนี้ค่ะเขาเรียกว่าเป็นนาเกลือ จะคล้ายๆกับนาที่ใช้ปลูกข้าวเลยค่ะ เป็นที่โล่งๆกว้างๆแต่ไม่ได้เอาไว้ปลูกข้าวนะคะ ก็เอาไว้ทำทำเกลือนั่นเอง ซึ่งเกลือที่เห็นตอนนี้ค่ะ เราจะเรียกว่าเป็นเกลือทะเลหรือเกลือสมุทรแสดงว่าเป็นเกลือที่ได้มาจาก มีเด็กตอบครูโบว่าสมุทรไม่ใช่คนละสมุดกันนะคะ เกลือสมุทรสะกดแบบนี้ อ่าสมุทรสมอุทรนะคะ ไม่ใช่สมุดที่เราใช้เขียนนะคะ แน่นอนชื่อก็บอกว่าเกลือทะเลหรือเกลือสมุทรแสดงว่าต้องเป็นเกลือที่ได้จากน้ำทะเลนั่นเองค่ะ จังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยค่ะก็เป็นจังหวัดที่อยู่ชายทะเลนะคะ แถวแถวอ่าวไทยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็สามารถผันน้ำทะเลเข้ามาในพื้นที่แบบนี้ค่ะ มาเก็บเอาไว้พื้นที่บริเวณนี้เราก็จะเรียกว่าเป็นนาเกลือ ก็เป็นอาชีพหนึ่งของชาวบ้านนะคะ พอเราเอาน้ำทะเลเข้ามาเหมือนกักเขาเอาไว้ค่ะ เสร็จแล้วแสงแดดนะคะ ก็จะส่องมาที่น้ำทะเลที่เรากักเก็บเอาไว้ใช่ไหมคะ คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น อ่าแน่นอนมันก็จะมีการระเหยของน้ำทะเลออกไปนั่นเองนะคะ สุดท้ายแล้วก็จะเหลือเป็นผลึกเกลือตกอยู่บริเวณนาเกลือของเรา อันนี้ก็จะเป็นวิธีการทำเกลือสมุทรหรือเกลือทะเลนั่นเองค่ะ ทำไมถึงพูดเรื่องนี้ล่ะคะ แน่นอนเรากำลังเรียนในในเรื่องของการแยกสารผสมอยู่ครูโบถามหน่อยว่าน้ำทะเลเป็นลักษณะของสารผสมไหม อ่าตัวอย่างเนี้ยค่ะเห็นชัดเจนเลยใช่ไหมพอเราสามารถแยกน้ำออกไปจากน้ำทะเลได้จะเหลือเป็นเกลือนะคะ ก็น้ำน้ำทะเลเนี่ยมีองค์ประกอบอย่างน้อยเนี่ยก็ต้องมีน้ำกับมีเกลือผสมกันละ เชื่อว่าเด็กๆเคยไปเที่ยวทะเลแน่ๆเลย มีใครเคยไปเที่ยวทะเลแล้วเคยลองชิมน้ำทะเลดูไหม โอ้ทุกคนต้องนึกภาพออกว่าการกินน้ำทะเลเนี่ยมันจะต้องเค็มใช่ไหมคะ ตอนนี้ความเค็มติดอยู่ที่ปากเลยค่ะใช่ไหมคะ เพราะว่าในน้ำทะเลเนี่ยก็มีเกลือเป็นส่วนประกอบนั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นวิธีการแยกสารผสมวิธีหนึ่ง แต่เรายังไม่พูดว่าวิธีนี้เรียกว่าอะไร เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ อ่ะวันนี้เราก็จะมาลงลึกลงลึกถึงการแยกสารผสมที่เป็นสารผสมระหว่างของแข็งผสมปนอยู่กับของเหลวนั่นเอง วิธีแรกที่เราจะมาเรียนรู้กันก็คือวิธีการรินออกนะคะ ชื่อก็บอกว่ารินออก เป็นการแยกสารผสมระหว่างของแข็งปนอยู่กับของเหลว เพราะฉะนั้นเราควรจะรินเอาของแข็งออกหรือรินเอาของเหลวออกคะ โอ้ใครจะรินของแข็งออกได้ไหมคะไม่น่าจะได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นลักษณะของการรินออกเนี่ยค่ะก็จะเป็นการค่อยๆเทเอาของเหลวแยกออกมา ซึ่งในของผสมเนี่ยค่ะก็จะมีของเหลวปนอยู่กับของแข็ง พอเราเทของเหลวแยกออกมา ก็จะเหลือแค่ของแข็งอยู่ภายในภาชนะนั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นวิธีการรินออก เราลองดูตัวอย่างที่เพื่อนทำนะคะ จะเห็นว่าทางขวามือของเพื่อนค่ะ เขาก็จะมีเป็นเหมือนหม้อ แล้วก็มีอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่สีขาวๆในหม้อใช่ไหมคะ เพื่อนเขาก็จะใช้วิธีการค่อยๆเท เห็นน้ำใสๆสีฟ้าๆค่อยๆรินออกมาเห็นไหมคะ แล้วก็จะแยกออกมาเป็นของเหลวในถ้วยสีฟ้ากับของแข็งที่อยู่ในหม้อนั่นเอง เด็กๆพอจะเดาออกไหมว่าเพื่อนเรากำลังแยกอะไร อ่าเป็นตัวอย่างที่ครูโบกำลังจะยกเลย ซึ่งเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันนี่แหละค่ะ ครูโบเชื่อว่าเด็กๆในระดับป .หก เนี่ยคงต้องเคยหุงข้าวกันบ้างแล้วใช่ไหมคะ อาจจะหุงด้วยหม้อหุงข้าวเนี่ยค่ะ คงไม่ใช่การตั้งหม้อบนเตาไฟหรอกค่ะ ก็หุงด้วยหม้อหุงข้าว ก่อนเราจะหุงเราก็ต้องมีการ เขาเรียกว่าซาวข้าวใช่ไหมคะ คือทำความสะอาดข้าวนั่นแหละ เอาข้าวสารมาใส่น้ำแล้วก็ทำความสะอาด แล้วก็ต้องเทน้ำออกใช่ไหมคะ น้ำที่ออกมาเราก็จะเรียกว่าเป็นน้ำซาวข้าว วิธีการเทออกนักเรียนเอาหม้อแล้วเทคว่ำลงไปเลยไหม ไม่ใช่ใช่ไหมถ้าเกิดเราหรือเราเทพรวดเดียวก็ไม่น่าจะได้ เพราะว่าตัวข้าวสารก็จะหลุดออกมาพร้อมกับน้ำใช่ไหมคะ เราก็ต้องค่อยๆรินออกก็คือค่อยๆเทเอาของเหลวไหลออกมานั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในชีวิตประจำวันใกล้ตัวเรามากเลยกับอีกแบบนึงค่ะ ก็คือการล้างผักผลไม้นั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะรับประทานผักผลไม้เนี่ยเด็กๆควรจะต้องอนำผักผลไม้เนี่ยมาล้างก่อนนะคะ เพราะว่าเพื่อชำระล้างสิ่งสกปรกหรือสารเคมีหรือสารพิษที่ตกค้างอยู่นั่นเอง วิธีการก็เช่นเดียวกันก็คือเปิดน้ำบางคนอาจจะใช้วิธีการผ่านน้ำก็คือเปิดผ่านให้น้ำไหลผ่านไปเรื่อยๆนะคะ หรือบางคนอาจจะเอาไปแช่นะคะ ก็คือใส่ในภาชนะเอาผักผลไม้ใส่แล้วก็เอาน้ำแช่เทน้ำใส่ลงไป เด็กๆก็ต้องค่อยๆรินน้ำออกจากผักผลไม้ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเราเรียกว่าการรินออกนั่นเอง ต่อไปค่ะ วิธีที่สองค่ะ เราเรียกว่าการตกตะกอนค่ะ วิธีนี้จะเป็นการแยกสารผสมที่มีของแข็งที่แขวนลอยอยู่ในของเหลวค่ะ ของแข็งแขวนลอยก็คือเป็นของแข็งที่ไม่ไม่ได้ละลายเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็ไม่ได้แยกตกลงไปอยู่ที่ก้นเป็นก้อนๆที่เราเห็นชัดเจนนะคะ ก็คือมันจะเป็นของแข็งที่ฟุ้งกระจายอยู่ในของเหลว ตัวอย่างสารแขวนลอยที่เราอา อาจจะเคยเห็นนะคะ ตัวอย่างเช่นอันนี้ค่ะ เด็กๆเคยเห็นไหม อ่าเราจะเคยเอาไปใช้ในเทศกาลสงกรานต์ใช่ไหมคะ ก็คือน้ำอบนั่นเองนะคะ ก็พอเราตั้งขวดน้ำอบทิ้งเอาไว้สักพักหนึ่งนะคะนักเรียนจะเห็นว่ามันจะมีเป็นตะกอนนองอยู่ที่ก้นขวดใช่ไหมคะ ก่อนเราจะไปใช้ก็คือเราต้องเขย่าเพื่อที่จะทำให้ตัวตะกอนเนี่ย ตะกอนพวกนี้ก็คือเป็นเหมือนสมุนไพรที่ทำให้มีกลิ่นนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นกลิ่นหอมๆ เราก็ต้องเขย่าเพื่อที่จะนำไปใช้ต่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของสารแขวนลอย โอเค กลับมาดูที่การตกตะกอนนะคะ วิธีการ การตกตะกอนค่ะ ก็คือตั้งสารผสมที่มีสารแขวนลอยอยู่เนี่ยค่ะ ทิ้งเอาไว้นะคะ พอทิ้งเอาไว้สักพักหนึ่งค่ะ ตัวสารแขวนลอย สารของแข็งที่แขวนลอยอยู่เนี่ยค่ะ ก็จะค่อยๆตกลงมานั่นเอง หรืออาจจะอยากให้เร็วกว่านั้น เพราะว่าการจะตกตะกอนโดยตั้งทิ้งเอาไว้เฉยๆเนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานนะคะ ก็จะมีตัวกลางตัวกลางหรือตัวช่วยนะคะ อย่างเช่นสารส้มเด็กๆเคยได้ยินไหมว่าสมัยก่อนนะคะ คนเรา นำน้ำมานำน้ำมาบริโภคเนี่ยค่ะ หรือนำมาใช้เนี่ยจะใช้น้ำฝนบ้าง ใช้น้ำคลองบ้างใช่ไหมคะ แต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยมันก็ค่อนข้างสะอาดพอที่จะใช้ได้ แต่ว่าคนเขาจะใช้เนี่ยเขาก็ต้องเอามาตั้งทิ้งเอาไว้รอให้มันตกตะกอน แต่ก็จะมีตัวช่วยในการใช้สารส้มเนี่ยค่ะไปแกว่ง อ่าก็จะช่วยเร่งให้การตกตะกอนเนี่ยเร็วขึ้น พอแกว่งแล้วค่ะมีการตกตะกอนตะกอนทั้งหลายนองอยู่ที่ก้น เขาก็จะเอาน้ำใสๆด้านบนค่ะไปใช้ในการอุปโภคบริโภคต่อไป แต่ปัจจุบันนี้คงไม่ได้แล้วนะคะ พอครูโบสอนไม่ใช่เด็กๆจะไปตักน้ำคลอง แล้วก็เอาสารส้มแกว่งๆแล้วก็เอามาใช้มาทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าด้วยสภาวะอากาศแบบนี้ค่ะก็ไม่เหมาะสมนะคะ สารส้มก็เป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งในการทำให้เกิดการตกตะกอนให้เร็วขึ้น ลักษณะของสารส้มเป็นยังไงอ่ะให้เด็กๆได้ดู นี่คือก้อนสารส้มค่ะ ปัจจุบันก็ยังหาซื้อได้นะคะ ตามร้านขายของชำเนี่ยค่ะก็ยังเห็นได้อยู่นะคะ สารส้มก็จะเป็นสารก้อนใสๆนะคะ ไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะคะ บางคนก็เอามาใช้ในการดับกลิ่นตัว จะเคยเห็นคนสมัยก่อนก็ใช้สารส้มในการถูจักแร้นะคะ เพื่อที่ดับกลิ่นตัวก็ได้นะคะ โอเค ตัวอย่างเช่นนักเรียนลองดูตัวอย่างนะคะ ในรูปที่เราเห็นก็จะเป็นลักษณะของสารผสมที่มี สารแข็งๆแขวนลอยอยู่ขุ่นๆเลยเห็นไหมคะ เขาก็จะเอาสารส้มมาแกว่งแกว่งไปแกว่งมาค่ะ แล้วก็ทิ้งเอาไว้นะคะ การตั้งทิ้งเอาไว้แบบนี้ก็จะใช้เวลาน้อยกว่าการตั้งสารผสมเฉยๆทิ้งเอาไว้ นะคะ เพราะว่ามีการใช้สารส้มมาช่วย ก็จะเห็นว่ามีตะกอนตกลงมานองก้น แล้วก็ส่วนด้านบนก็จะเป็นน้ำใสๆนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นวิธีการแยกสารผสมโดยการใช้วิธีการตกตะกอน ใกล้ตัวค่ะ ตัวอย่างก็คือการบำบัดน้ำเสียนั่นเองของเอ่อสถานที่ต่างๆที่มีการบำบัดน้ำเสียนะคะก็จะมีอยู่ขั้นตอนหนึ่งของวิธีการก็คือใช้วิธีการตกตะกอนนะคะก็ก่อนที่นำน้ำเสียจะไปผ่านกระบวนการบำบัดน้ำเสียในขั้นต่อไปนะคะเขาก็จะนำน้ำเสียเนี่ยมากักเก็บไว้ในในบ่อนะคะแล้วก็ทิ้งเอาไว้ให้เกิดการตกตะกอนจากนั้นค่อยเอาน้ำที่อยู่ด้านบนของตะกอนเนี่ยค่ะไปบำบัดต่อนะคะนี่ก็เป็นวิธีการแยกสารระหว่างของแข็งกับของเหลวอันหนึ่ง ต่อไปค่ะวิธีที่สามเราเรียกว่าการกรองนะคะ การกรองค่ะจะเป็นการแยกสารผสมที่มีของแข็งผสมปนอยู่กับของเหลวนะคะโดยที่ของแข็งต้องไม่ละลายน้ำนะคะหรือว่าอาจจะเป็นสารแขวนลอยที่อยู่ในน้ำก็ได้นะคะถ้าของแข็งละลายอยู่ในน้ำจะไม่สามารถใช้วิธีการกรองได้นะคะเพราะว่าอพอของแข็งละลายแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นเนื้อเดียวกันกับกับสารละลายนะคะทำให้เราไม่สามารถกรองออกมาได้นั่นเองการกรองก็จะต้องมีอุปกรณ์ช่วยเช่นเดียวกันค่ะคล้ายๆกับการล่อนในของการแยกสารผสมระหว่างของแข็งกับของแข็งเลยแต่การกรองจะเป็นการแยกสารผสมระหว่างของแข็งกับของเหลวโดยมีอุปกรณ์ช่วยตัวอย่างเช่นผ้าขาวบาง อ่าเด็กๆจะเคยเห็นไหมการทำขนมเนี่ยเห็นบ่อยเลยค่ะการทำน้ำกะทิการการคั้นน้ำกะทิเด็กๆต้องใช้ผ้าขาวบางมาช่วยในการกรองนั่นเองนะคะวิธีการก็คือเทสารผสมผ่านอุปกรณ์ที่มีรูพุนเช่นผ้าขาวบางกระดาษกรองสำลีกระชอนเป็นต้นนะคะแล้วก็จะทำให้อนุภาคของแข็งเนี่ยมันมีขนาดใหญ่กว่ารูของอุปกรณ์นะคะก็จะถูกกักเก็บเอาไว้ส่วนของเหลวเนี่ยก็จะไหลผ่านรูออกมาได้ โอเคตัวอย่างอย่างที่เพื่อนเห็นไหมคะเพื่อนใช้มะพร้าวเป็นขูดมะพร้าวมาแล้วก็เอาน้ำอุ่นๆใส่ลงไปแล้วก็มีผ้าขาวบางนะคะแล้วก็รวบผ้าขาวบางแล้วก็บีบจะเห็นว่าน้ำขาวๆเนี่ยค่ะคือของเหลวที่สามารถผ่านออกมาได้นั่นเอง แล้วก็กากของมะพร้าวก็จะถูกแยกออกมานะคะ ตัวอย่างในชีวิตประจำวันของเราค่ะอ่าเช่นการกรองกากกาแฟครูโบยกตัวอย่างเกี่ยวกับกาแฟเยอะนะคะเพราะว่าครูโบชอบกินกาแฟแต่เด็กๆไม่ควรกินนะคะไม่ดีเพราะว่ามีคาเฟอีนค่ะอ่ะการกรองกากกาแฟหรือว่าถุงชาก็ได้เด็กๆเคยเห็น ผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ชงชาไหมคะเวลาชงชาที่ที่ไม่ใช่ใบชาสดๆเนี่ยค่ะที่เราไปซื้อตามร้านสะดวกซื้อเนี่ยก็จะเห็นว่าชาเนี่ยจะเป็นถุงๆเป็นซองใช่ไหมคะเอาใส่ไปในน้ำร้อนนะคะน้ำเนี่ยก็จะเข้าไป ทำให้กลิ่นหรือว่าสารที่อยู่ในชาเนี่ยหลุดลอกออกมาผ่านผ่านถุงชานะคะแต่ว่าตัวใบชาเนี่ยยังอยู่ในถุงอยู่ลักษณะแบบนี้ก็เป็นการกรองเหมือนกันค่ะ อีกแบบนึงค่ะก็คือการ การกรองกากมะพร้าวออกจากน้ำหรือการคั้นน้ำกะทิอย่างที่บอกไปแล้วนั่นเองสองวิธีนี้ก็จะเป็นวิธีที่อยู่ใกล้ตัวเรานะคะส่วนใหญ่ก็จะเห็นได้ในแทบจะทุกบ้านเลยนะคะต้องมีการชงกาแฟ หรือว่าชงชาหรือว่าทำทำน้ำกะทิบ้างนะคะโอเคนี่ก็จะเป็นวิธีที่สามและของการแยกสารผสมระหว่างของแข็งกับของเหลว นี่ค่ะครูโบก็จะมีคลิปแอนิเมชันให้นักเรียนได้เห็นภาพของการกรองว่าลักษณะของการกรองเนี่ยมีวิธีการยังไงเดี๋ยวเราลองไปดูคลิปสั้นๆนี้แป๊บหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาใหม่ค่ะ ก็ดูคลิปกันจบไปแล้วนะคะ ขนมน่ากินกันเลยทีเดียวใช่ไหมคะ ก็จะเห็นว่าการกรองเนี่ยค่ะอยู่ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ โดยเฉพาะคนที่ชอบทำขนมหรือชอบทำอาหารเนี่ยผ้าขาวบางเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้เลย ผ่านไปแล้วสามวิธีของการกรองเอ่อการแยกสารผสมระหว่างของแข็งที่ปนอยู่กับของเหลว มีวิธีไหนคือการแยกน้ำน้ำแยกน้ำน้ำทะเลไหมคะ แยกเกลือออกจากน้ำมีไหม ไม่น่าจะมีเลยใช่ไหมมาดูวิธีสุดท้ายนี่แหละค่ะ คือวิธีที่สี่ เราเรียกว่าการระเหยแห้งนะคะ การระเหยแห้งค่ะ เป็นวิธีการแยกสารผสมที่มีของแข็งละลายอยู่ในของเหลว ใช้คำว่าละลายแปลว่าต้องรวมกันเป็นเนื้อเดียวกันนั่นเองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการระเหยแห้งก็จะเป็นลักษณะของการแยกสารผสม ตัวอย่างเช่นการแยกเกลือออกจากน้ำทะเลนั่นแหละค่ะ เราจะเรียกสารที่ผสมกันระหว่างของแข็งที่ละลายอยู่ในของเหลวเนี่ยค่ะว่าเป็นสารละลายนะคะ วิธีการค่ะ อ่าก็จะใช้วิธีการโดยการให้ความร้อนแก่สารผสมสารที่อยู่ในสถานะของเหลวค่ะซึ่งก็จะมีจุดเดือดต่ำกว่าสารที่เป็นของแข็งที่ละลายอยู่นั่นเองเพราะฉะนั้นพอเราให้ความร้อนไปแล้วเนี่ยสารที่เป็นของเหลวก็จะระเหยออกไปเหลือแต่ของแข็งที่ตกลงอยู่ก้นภาชนะนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถแยกของแข็งออกจากของเหลวได้นะคะนี่เป็นวิธีการระเหยแห้งตัวอย่างที่เห็นค่ะก็จะเป็นน้ำใสๆในบีกเกอร์เห็นไหมคะเด็กๆสามารถแยกได้ไหมคะว่าในน้ำนี้ในของเหลวอันเนี้ยมีอะไรประกอบอยู่ได้ใช่ไหมเพราะเราเห็นเนียนเป็นเนื้อเดียวกันแต่พอเราให้ความร้อนไปแล้วค่ะ อ่าของเหลวก็จะค่อยๆกลายเป็นไอระเหยหรือเดือดขึ้นไปนั่นเองนะคะสุดท้ายแล้วก็จะเหลือเป็นก้อนแข็งๆตกตะกอนอยู่แบบนี้เราก็จะพิสูจน์ได้ว่าของเหลวใสๆที่เรามองเห็นตอนแรกเนี่ยค่ะเป็นลักษณะของสารละลายนั่นเองตัวอย่างใกล้ตัวในชีวิตประจำวันของเราค่ะที่ครูโบยกตัวอย่างไปเมื่อต้นต้นคาบนะคะก็คือการทำนาเกลือหรือนาสมุทรนั่นเองเออหรือทำนาการทำเกลือสมุทรหรือเกลือทะเลนั่นเองนะคะก็คือใช้วิธีการผันน้ำทะเลเข้ามาแล้วก็ให้ความร้อนโดยการใช้แสงแดดเราคงไม่สามารถไปต้ม น้ำทะเลในนาเกลือได้นะคะก็คือความร้อนที่ให้ก็คือความร้อนจากแสงแดดนั่นเองนะคะก็จะทำให้น้ำที่ผสมอยู่ในน้ำทะเลเนี่ยระเหยขึ้นไปเหลือแค่เป็นผลึกเกลือเหลืออยู่นั่นเองค่ะอีกอันนึงค่ะก็คือการทำเกลือสินเธาว์อ่ะเป็นเกลือเหมือนกันเลยแต่ที่มาแตกต่างกันนะคะเกลือสมุทรได้มาจากน้ำทะเลแต่ว่าเกลือสินเธาว์เนี่ยจะเป็นเกลือที่ได้มาจากดินจากหินจากน้ำที่อยู่ใต้บาดาลเป็นต้นนะคะวิธีการทำเหมือนกันเลยค่ะก็คือให้ความร้อนเพื่อให้ของเหลวเนี่ยระเหยขึ้นไปนั่นเองค่ะ เด็กๆก็เรียนกันไปครบแล้วนะคะกับการแยกสารผสมที่เป็นการผสมกันระหว่างของแข็งปนอยู่กับของเหลวนะคะเราลองมาสรุปเพื่อทบทวนความรู้กันก่อนจะจบคาบนี้กันนะคะวิธีการแรกค่ะที่เราเรียนรู้ไปก็คือการรินออกนั่นเองก็คือค่อยๆเทของเหลวออกจากสารผสมนะคะก็จะทำให้สามารถแยกของเหลวออกจากของแข็งได้วิธีที่สองค่ะก็คือการตกตะกอนนะคะก็จะเป็นวิธีการโดยการตั้งสารผสมที่เป็นสารที่ผสมกันระหว่างสารของแข็งที่เป็นแขวนสารแขวนลอยกับของเหลวนั่นเองใช่ไหมคะตั้งทิ้งเอาไว้ก็จะทำให้ของแข็งเนี่ยเกิดการตกตะกอนนองนองก้นในภาชนะนั่นเองวิธีการที่สามค่ะก็คือการกรองอันนี้ก็ต้องมีอุปกรณ์เป็นตัวช่วยนะคะตัวอย่างเช่นกระดาษกรองหรือว่าผ้าขาวบางนั่นเองสุดวิธีวิธีการสุดท้ายค่ะก็คือการระเหยแห้ง วิธีการนี้จะเป็นการแยกสารผสมที่เป็นสารละลายก็คือเป็นสารที่เป็นของแข็งละลายได้ในของเหลวนะคะตั้งทิ้งเอาไว้ให้ความร้อนแล้วก็ทำให้ของเหลวเนี่ยระเหยออกไปเหลือแค่ของแข็งอยู่ที่อยู่ที่ภาชนะ สี่วิธีของการแยกสารผสมระหว่างของแข็งปนกับของเหลวค่ะ เด็กๆได้เรียนรู้ไปครบแล้วนะคะ ในคาบที่แล้วได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแยกสารผสมที่เป็นสารผสมระหว่างของแข็งปนกับของแข็ง วันนี้เราเรียนรู้เกี่ยวกับการแยกสารผสมที่เป็นของแข็งปนกับของเหลว เด็กๆก็ต้องเลือกใช้วิธีการแยกสารผสมให้เหมาะสมกับการใช้ชีวิตในประจำวันของเรานะคะ เพื่อที่เรียนรู้ไปก็จะได้นำไปใช้ได้จริงๆนั่นเองเหมือนเดิมค่ะ อย่าลืมกลับไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ป หก เล่ม สอง ของอักษร เพื่อทบทวนความรู้ค่ะ วิทยาศาสตร์จะเป็นเรื่องรอบตัวของเรานะคะ เด็กๆต้องหมั่นฝึกฝนเรียนรู้สังเกตดู แล้วก็พยายามหาคำตอบจากคำถามที่เราตั้งเอาไว้ค่ะ แล้ววิทยาศาสตร์จะเป็นเรื่องง่ายสำหรับเราค่ะ วันนี้พอแค่นี้นะคะ แล้วพบกับครูโบในคาบต่อไป วันนี้สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education